ศรีริต้าเก็บอาการไม่อยู่ดีใจมาก อวดภาพน้องกวินท์ส่งยิ้มหวาน ยืนทรงตัวได้แล้วทำเอาคุณแม่ซุปตาร์ดีกรีนางเอกอย่างศรีริต้าเจนเซ่นถึงกับเก็บอาการดีใจเอาไว้แทบไม่อยู่กันเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นพัฒนาการล่าสุดของลูกชายตัวน้อยน้องกวินท์ที่ในตอนนี้สามารถยืนทรงตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีโมเมนต์ดังกล่าวศรีริต้าเจนเซ่นได้นำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรม @ศรีริต้าเจนเซ่นเพื่อประกาศข่าวดีครั้งนี้ให้แฟนๆและบรรดาแม่ๆที่เฝ้าติดตามความน่ารักน่าชังของน้องกวินท์ให้ได้ทราบโดยพร้อมเพรียงกัน โดยการอวดภาพถ่ายและแคปชั่นที่ระบุใจความว่ากวินยืนได้แล้วนะครับหม่ามี๊ผมเก่งไหมครับ ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่จะมีคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพัฒนาการของน้องกวินท์ถูกเขียนส่งเข้ามาเป็นจำนวนมากเท่านั้น แต่หลายคนก็ยังอดไม่ได้เช่นกัน ที่จะทักว่าช็อตนี้ลูกชายตัวน้อย ได้ความละมุนจากคุณแม่ศรีริต้ามาแบบเป๊ะๆ พร้อมกับติดแฮชแท็กสำเนาถูกต้องให้ทั้งคู่ด้วย ขอขอบคุณภาพศรีริต้าเจนเซ่นภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ